เด็กคนหนึ่งถูกไล่ออกจากบ้านในคืนที่มืดที่สุด แต่หลังจากนั้นเขากลับค้นพบสิ่งบางอย่างในตัวเอง สิ่งที่แม้แต่เงามืดก็ยังตามล่า คืนนี้ความลับที่เขาไม่เคยบอกใครกำลังจะถูกเปิดเผยจนคุณต้องขนลุกทั้งร่าง เด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ที่ถูกไล่ออกจากบ้านเติบโตขึ้นและกลับมาอย่างรุ่งโรจน์จนโลกตะลึง ลมหนาวพัดเฉือนแก้มเล็กของเขาทำให้ผิวสั่นระริกเหมือนมีเข็มเล็กนับพันทิ่มแทง แสงไฟจากบ้านหลังเดิมส่องวาบออกมาจากรอยแง้มของประตู อบอุ่น แต่มันไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป เสียงประตูปิดดังหนัก เหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกทำให้หัวใจสั่นระรัวจนหายใจติดขัด กลิ่นฝุ่นดินลอยปะทะปลายจมูก เมื่อฝ่าเท้าเล็กเปลือยเปียกเหยียบพื้นเย็นเฉียบ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เขาหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้ง หน้าต่างสั่นเพราะลม แสงไฟเต้นไหวเหมือนกำลังหัวเราะเยาะเขา ความมืดโอบล้อมเหมือนสัตว์ร้าย รอเพียงจังหวะกระโจนเข้าใส่ทำให้เขารีบกอดอกแน่นเพื่อกักความกลัวไม่ให้ไหลทะลัก เสียงหมาหอนจากท้ายซอยดังแผ่เข้ามา ยาว แหลม จนสันหลังของเขาตึงแข็งด้วยความหวาดหวั่น ท้องฟ้าไร้ดาว เหมือนสวรรค์กำลังหลบสายตา ไม่ต้องการเห็นชะตาเด็กที่ถูกผลักไสออกมาอย่างไร้เยื่อใย เขากัดฟัน แม้ลมหายใจจะแผ่วสั่น และก้าวเดินเข้าไปในความมืดที่ไม่มีใครรับประกันว่าจะพาไปที่ใด แต่ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ไม่ควรมีใครได้ยินในยามค่ำคืนเงียบงันเช่นนี้ เสียงฝีเท้า ช้า หนัก และใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผิวหนังของเขาลุกสู้ หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุหน้าอก ทุกสัญชาตญาณร้องเตือนว่าเขาไม่ควรหันกลับไป แต่เสียงนั้นยังคงตามมา ชิดขึ้น และชิดขึ้น ราวกับผู้ติดตามรู้ดีว่าเขาโดดเดี่ยวเกินกว่าจะหนีได้ ในเงามืดเบื้องหน้า มีบางสิ่งขยับไหวทำให้เขาต้องหยุดนิ่งในทันที ลมหายใจถูกแขวนค้างกลางลำคอ ความหนาวแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก จนเขาสั่นทั้งตัว ยิ่งกว่านั้นคือความรู้สึกบางอย่าง เหมือนสายตาเยือกเย็นคู่หนึ่งกำลังจับจ้องเขาอยู่ และเมื่อเขายกสายตาขึ้นช้าๆ เขาเห็นว่าเงานั้นกำลังกระเพื่อมเหมือนมีชีวิตของตัวเอง ทั้งที่รอบข้างไม่มีลมพัดแม้แต่น้อย เงาดำค่อยๆขยายใหญ่ เหมือนควันหนาทึบที่รวมตัวกัน แสงไฟเรือนรางจากบ้านไกลๆสะท้อนผ่านมัน เผยเสี้ยวรูปร่างประหลาดที่ไม่ใช่มนุษย์ สองขาของเขาแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ร่างเล็กต้องยืนนิ่ง ขณะที่ไอเย็นแผ่กระจายออกมาจากเงานั้น รวดร้าวไปทั่วสันหลัง เสียงฝีเท้าจากด้านหลังหยุดลงทันที เงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นกระแทกซี่โครง เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลำคอแห้งผากเหมือนมีทรายฝังอยู่ข้างใน มือสั่นไหวไม่อาจยกขึ้นป้องตัว เงาดำโน้มเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้จนเขาได้กลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นอับชื้นปนกลิ่นดินเก่าที่เหมือนเพิ่งถูกขุดขึ้นจากใต้พื้นโลก สายตาของมัน ไม่มีรูปทรงชัดเจน แต่เขารู้สึกได้ถึงแรงจ้องมองที่แทงทะลุเข้ามา ลึก และเย็นเฉียบ จู่ๆพื้นใต้เท้าสั่นวูบ เหมือนมีบางอย่างไหลเวียนอยู่ใต้ดิน เขาเกือบล้ม แต่รีบเย็นตัวไว้ ทั้งที่ลมหายใจแทบหลุดหาย เสียงครืนต่ำดังขึ้นจากในเงานั้น เหมือนคำราม เหมือนกระซิบ เหมือนเสียงกำลังเรียกชื่อเขา ช้า และบิดเบี้ยว เขากัดฟันแน่น แม้ความกลัวจะทำให้ร่างสั่นสะท้าน แต่สายตายังจับจ้องเงาด้านหน้า ไม่ใช่เพราะกล้า แต่เพราะไม่อาจละสายตาได้เลย และบางสิ่งก็โผล่ขึ้นจากเงามืด ช้า เหมือนตั้งใจให้เขาเห็นทุกช่วงการขยับ สิ่งนั้นมีรูปเหมือนแขน ผิวซีดคล้ำ ยาวผิดสัดส่วน ปลายนิ้วยาวโค้งเหมือนกรงเล็บที่ลับจนแหลมคม แขนคืบออกมาทีละนิ้ว โอบล้อมอากาศรอบตัว เหมือนกำลังลองวัดขนาดของเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า เขาหายใจแรงขึ้น ถี่ขึ้น จนเสียงหอบสะท้อนก้องในความมืด ทว่าเงานั้นกลับเคลื่อนเข้ามาอย่างสงบ ราวกับรู้ดีว่าเขาไม่มีที่ไหนให้หนี ลมเย็นเฉียดแก้ม เหมือนปลายนิ้วไร้ตัวตนลากผ่าน ทำให้เขาขนลุกจนเจ็บ แล้วเสียงกระซิบที่บิดเบี้ยวก็ชัดขึ้น ใกล้ขึ้น กระแทกโสตประสาทจนเขาต้องหลับตาแน่น และในเสี้ยววินาทีนั้น เขารู้สึกได้ว่ามัน กำลังจะสัมผัสเขาโดยตรงปลายนิ้วเย็นเฉียบจ่ออยู่ใกล้ผิวของเขา ใกล้จนเขารับรู้ได้ถึงความเย็นที่ซึมเข้าไปถึงไขกระดูก เขากลืนน้ำลาย แต่คอแข็งจนแทบขยับไม่ได้ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เหมือนเลือดทั้งหมดในร่างกำลังวิ่งหนีออกจากหัวใจทีละหยด เมื่อเขาลืมตาขึ้น แขนซีดยาวนั้นอยู่ตรงหน้า เพียงคืบเดียว ปลายนิ้วบิดตัวเหมือนเงาของสัตว์ที่กำลังยืดเหยียดหิวกระหาย เด็กน้อยก้าวถอยหลังทันที แต่ส้นเท้าชนกับก้อนหิน ร่างเล็กไถล้มลงกับพื้น เสียงดินกระจายรอบตัว กลิ่นดินชื้นคละคลุ้ง ผสมกับกลิ่นสนิมบางอย่างที่โชยจากเงาดำ ทำให้ลมหายใจของเขาสะดุด เหมือนสูดเอาความตายเข้าไปเต็มปอด เงานั้นโน้มตามลงมา ช้า และนิ่ง แต่ทุกจังหวะเต็มไปด้วยแรงกดดันที่บีบหัวใจจนแน่นจนเจ็บ เขาพยายามคลานถอยหลัง เล็บเล็กจิกพื้นดิน แต่พื้นกลับเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ลื่นจนแทบไม่มีแรงยึดเหนี่ยว เงาดำบดบังท้องฟ้าที่ไร้ดาว จนรอบตัวมืดสนิท เหมือนสายตาของเขาถูกดึงลงไปอยู่ใต้ผืนน้ำลึก เสียงคำรามต่ำดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ลึกกว่าเดิม ลึกจนเหมือนเสียงเกิดมาจากใต้พื้นโลก กระแทกเข้าอกเขาจนแน่นหายใจไม่ทั่วท้อง ในวินาทีนั้น ปลายนิ้วซีดก็คืบเข้าใกล้ใบหน้าของเขา ใกล้จนความเย็นทำให้ผิวชา ชาเหมือนร่างกำลังถูกดูดพลังออกไปทีละน้อย มือเล็กของเขายกขึ้นอย่างสั่นเทา พยายามปัดออก แต่สัมผัสที่ปลายนิ้วของเขากลับทะลุผ่านเงานั้น เหมือนปัดลม แต่ลมที่จับต้องได้ ลมที่มีน้ำหนัก ลมที่มีเจตนา เขาหอบหนัก กลิ่นดินแก่ๆลอยเข้าจมูก กลิ่นที่ทำให้เขานึกถึงสุสานที่เคยเดินผ่านตอนกลางวัน แต่คืนนี้มันแรงกว่า สดกว่า เหมือนมีบางสิ่งเพิ่งถูกปลุกขึ้นมา เงาดำขยับใกล้จนผิวของมันแทบแนบกับแก้มเขา แม้มันไร้ดวงตา แต่เขารู้สึกได้ถึงการจ้องมองที่เข้ามาเจาะลึกความคิด เหมือนมันกำลังค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเขา ค้นหาช้าๆ ลึกขึ้นเรื่อยๆ ลมหายใจเย็นจัดพ่นลงบนต้นคอของเขา แรงจนเขาสะดุ้ง เหมือนถูกน้ำแข็งกดแนบผิว จู่ๆแขนซีดยาวนั้นก็หยุดนิ่ง นิ่งสนิท เหมือนพบสิ่งที่มันต้องการ ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง เงียบจนอึดอัด เงียบจนเขาได้ยินเสียงเลือดไหลของตัวเอง แล้วเงานั้นก็ ค่อยๆก้มลง ใกล้เข้า ใกล้เข้า มากจนเขารู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าที่ท่วมท้นออกมาจากมัน เสียงกระซิบแผ่วเบาแตกพร่า ดังขึ้นข้างใบหูของเขา ชัดขึ้นทุกลมหายใจ และสิ่งที่มันพูดทำให้เลือดในร่างของเขาเย็นจนหยุดไหลไปชั่วขณะ เสียงกระซิบที่ดังข้างใบหู ค่อยๆกัดกินสติของเขา ทีละคำ ทีละพยางค์มันเอ่ยชื่อของเขา ชื่อที่ไม่มีใครควรรู้ ยิ่งกว่านั้นคือเสียงนั้นออกเสียงได้ถูกต้อง ชัดเจน เหมือนเจ้าของเสียงรู้จักเขามานานกว่าใครทั้งหมดในโลก หัวใจของเขากระตุก เหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบมันอย่างแรง ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านจนฟันกระทบกัน เงาดำโน้มลง สีหน้าที่ไม่มีรูปทรงแผ่เข้ามาใกล้ ใกล้จนเขาไม่อาจหายใจได้เลย เสียงกระซิบดังต่อ ต่ำ ยาว เหมือนเสียงจากห้องโล่งที่ไม่มีใครอยู่ สะท้อนเข้ามาในหัวจนรู้สึกเหมือนเสียงนั้นดังมาจากข้างในตัวเขาเอง มันบอกว่า ฉันรอเจอเจ้ามานานมากแล้ว ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ความหนาวแล่นปราดขึ้นกลางสันหลัง เหมือนมีเส้นลวดเย็นจัดไล่จากต้นคอจนถึงสะโพก เขาอยากจะกรีดร้อง อยากจะวิ่งหนีไปไกลที่สุด แต่ลำคอแข็งจนไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ขาไร้แรงเหมือนถูกดูดพลังทั้งหมดออกไป เงาดำยกแขนยาวเกินมนุษย์ขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้ยื่นเข้ามาช้า แต่มันเคลื่อนที่อย่างราบเรียบและแนบสนิท เหมือนเงาที่ไหลไปบนพื้นผิว ปลายนิ้วกรีดผ่านอากาศ มุ่งตรงมาที่หน้าอกเขา เหมือนต้องการเจาะทะลุเข้าไปข้างใน เขาสะดุ้งสุดตัว อากาศรอบข้างหนาวจนเหมือนแผ่นน้ำแข็งเริ่มก่อตัวขึ้นบนผิว กระทั่งการหายใจก็เจ็บแสบเหมือนอากาศกำลังคมราวกับแก้วแตก เงาดำกดปลายนิ้วลงตรงกลางอกเขา แรงกดนั้นบางเบา แต่น่ากลัวจนเขารู้สึกว่ากระดูกหน้าอกอาจแตกได้ทุกวินาที เสียงคำรามต่ำดังลอดออกมาจากภายในเงา ไม่ได้ดังจากปาก แต่ดังจากลึกในตัวมัน เหมือนเสียงของโลกเก่าที่ถูกฝังไว้นานจนเกิดรอยร้าว เด็กน้อยหลุดหายใจแรง เหมือนถูกปลดจากแรงกดรอบหัวใจชั่วขณะ แต่ความโล่งนั้นอยู่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว เพราะทันใดนั้น ปลายนิ้วซี่ก็กดทะลุเสื้อผ้าของเขา เย็นจัดจนเหมือนถูกจุ่มลงในน้ำแข็งที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เขาร้องออกมาในใจ แต่เสียงไม่ออก มีเพียงลมหายใจสะดุดและเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนเจ็บ เงาดำโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น มากจนส่วนที่ควรเป็นใบหน้าแทบจะโรหน้าผากของเขา ความมืดรอบตัวเริ่มหมุน ไหลลวนเหมือนถูกดูดเข้ากลางหลุมดำ ลมรอบข้างหยุดนิ่ง เงียบ เงียบจนเหมือนโลกดับไปแล้วหนึ่งจังหวะ แล้วเสียงกระซิบก็เอ่ยอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม เย็นกว่าเดิม ลึกกว่าเดิมจนเหมือนแทงทะลุเข้าไปในเส้นประสาททั้งหมดของเขา มันบอกว่า เจ้ามีบางสิ่งของเราอยู่ในตัว เลือดของเขาเหมือนหยุดไหลไปทั้งร่าง ดวงตาเบิกกว้างจนเจ็บ เพราะเขารู้ทันทีว่า สิ่งที่มันพูดถึงนั้น เขาไม่เคยบอกใครมาก่อนเลย ไม่แม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตของเขาเองเขาจ้องเงาตรงหน้า ลมหายใจติดค้างกลางอก เหมือนร่างของเขาถูกแขวนอยู่เหนือเหวลึก รอเพียงแรงผลักเบาๆเพื่อให้ตกลงไปในความมืดที่ไม่รู้จุดสิ้นสุด คำพูดของมันยังคงสั่นสะเทือนอยู่ในหัว เจ้ามีบางสิ่งของเราอยู่ในตัว เสียงนั้นดังก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับต้องการให้ความจริงแทงทะลุเข้าไปในจิตใจของเขา มือเล็กกำเสื้อของตัวเองแน่น เหมือนต้องการปกป้องบางอย่าง ทั้งที่เขาเองก็ไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไร แต่สัญชาตญาณลึกที่สุดกลับเตือนว่า นั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับเขา และเป็นสิ่งที่เงานี้ต้องการมากที่สุด เงาดำเคลื่อนใกล้เขาอีกครั้ง ปลายนิ้วซีดลากผ่านกลางอก ช้า ยาว เหมือนกำลังร่างสัญลักษณ์บางอย่างลงบนผิวของเขา ทุกครั้งที่นิ้วสัมผัส ความเย็นก็ไหลเข้าไปในลำตัว ไหลลึก แทรกทุกเส้นประสาท เหมือนน้ำแข็งแตกซ่านจากหน้าอกออกไปทั่วร่าง เขาสั่นจนฟันกระทบกัน ความกลัวแทบกัดกินสติที่เหลืออยู่ ทันใดนั้น เงาดำหยุดนิ้ว ชะงักเหมือนพบอะไรบางอย่างใต้ผิวของเขา บางอย่างที่มันรอคอย บางอย่างที่มันจดจำได้ทันทีที่สัมผัส เสียงคำรามต่ำดังสะท้อนออกมา รุนแรงกว่าเดิม เหมือนเสียงพายุที่ถูกอัดอยู่ในถ้ำแคบ มันยกแขนขึ้น ปลายนิ้วแหลมคมชี้ตรงกลางอกของเขา เหมือนตั้งใจจะเจาะลึกลงไปอีกครั้ง แต่คราวนี้แรงกดไม่ใช่เบาๆ ความเย็นทะลุเข้ามารวดเร็วและรุนแรง เหมือนคมมีดน้ำแข็งกำลังแทรกเข้าไปใต้กระดูก เขาหอบแรง ดวงตาพร่า โลกหมุนเหมือนภาพเลือนๆ เสียงลมหายใจของเขาดังก้องในหัว ปะทะกับเสียงคำรามลึกของเงาดำ เงานั้นโน้มเข้ามาจนใกล้ใบหน้า ชิดจนเขารู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าที่พุ่งออกมาจากมัน ความว่างเปล่าที่หนัก หนา และเย็นกว่าอากาศรอบตัวหลายเท่า มันกระซิบอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงไม่เหมือนก่อน มันชัดเจนขึ้น มั่นคง แฝงแรงกดที่ทำให้ขาของเขาสั่นไม่หยุด มัน ตื่นแล้ว หัวใจของเขากระตุกแรง เหมือนถูกกระชากด้วยมือมองไม่เห็น ดวงตาเบิกกว้างจนแสบ เพราะเขารู้ว่าเงานี้ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้ขู่ แต่กำลังบอกความจริงที่ซ่อนตัวมานาน ใต้หน้าอกของเขา ใต้กระดูก ใต้เลือด มีบางอย่างขยับ เล็กน้อย แต่เขารู้สึกได้ชัดเจน เหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในตัวเขา เคลื่อนไหวราวกับมันกำลังตอบรับเสียงเรียกของเงาดำ เขาสูดลมหายใจแรง ลมหายใจสะดุดเหมือนมีมือบีบไว้ ความร้อนพุ่งขึ้นจากกลางอก สวนทางกับความเย็นที่เงาดำส่งมา สร้างแรงตีกลับจนร่างของเขาสั่นมากกว่าเดิม เงาดำถอยหลังหนึ่งก้าว ราวกับมันเองก็สัมผัสได้ถึงพลังนั้น พลังที่ไม่ควรเกิดขึ้นในร่างเด็กตัวเล็กๆแบบเขา ท้องฟ้าที่ไร้ดาวเหนือหัว สั่นไหว เหมือนผืนน้ำถูกโยนหินใส่ ความมืดรอบตัวแตกกระจายเป็นริ้ว ไหลลวนเหมือนถูกดูดเข้าหาศูนย์กลางที่อยู่ในตัวเขาเอง เด็กน้อยกดมือที่หน้าอกแน่น ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บ เพราะสิ่งที่อยู่ในตัวเขา กำลังพยายามออกมา และเงาดำ กำลังรอคอยอย่างหิวกระหาย เพื่อรับมันกลับคืนไป ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม รวมถึงตัวของเขาด้วย ความรู้สึกร้อนจัดกลางอกขยายตัวรวดเร็ว เร็วเกินกว่าร่างเล็กจะรับไหว เหมือนมีลาวาเดือดกำลังดันทะลุชั้นกระดูก แรงจนเขาต้องก้มตัวลง กอดหน้าอกแน่น ลมหายใจแทบไม่เหลือให้สูดเข้า เขากระถดตัวบนพื้นดิน เศษดินเปียกติดตามมือและแขน แต่เขาไม่สนใจ เพราะความเจ็บปวดภายในกำลังกลืนกินสติทุกส่วนของเขา เงาดำเฝ้ามองอย่างเงียบงัน เงียบจนชวนขนลุก เหมือนผู้เฝ้ารอพิธีกรรมที่คุ้นเคย เหมือนมันเห็นสิ่งนี้มาก่อน เห็นซ้ำแล้ว และรู้ดีว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เสียงเต้นของหัวใจเขาดังหนัก ตึก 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 จนเหมือนหัวใจจะระเบิดออกเป็นชิ้น เขารู้สึกถึงจังหวะบางอย่างที่ไม่ใช่ของเขา จังหวะเต้นอีกหนึ่งที่ซ้อนใต้เสียงหัวใจของเขา ช้า ลึก หนัก เหมือนหัวใจที่สองกำลังตื่นขึ้น และมันไม่ยอมอยู่เฉย ดวงตาเด็กน้อยเบิกกว้าง เขาไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่ความกลัวบอกให้รู้ว่า สิ่งที่ขยับอยู่ในตัวเขานั้น ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ เงาดำยกแขนขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วยาวกรีอากาศเป็นเส้นโค้ง เส้นโค้งนั้นทิ้งรอยบางอย่างไว้ในความมืด เหมือนรอยแยกเล็กๆที่กำลังขยายออก เหมือนมันกำลังเปิดทางให้บางสิ่งเข้ามา อากาศรอบตัวกลับเย็นจัด เย็นจนลมหายใจของเขากลายเป็นไอขาว แต่กลางอกของเขากลับร้อนขึ้นอีก ร้อนจนเขาต้องร้องลั่น เสียงแหกคอที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเปล่งออกมาได้ดังขนาดนั้น เงาดำโน้มเข้าใกล้ ไม่รีบร้อน แต่มั่นคง เหมือนนักล่าที่รู้ว่าเหยื่อไม่มีทางหนีได้ มันกำลังตื่นเต็มตัว เสียงกระซิบดังขึ้น หนักกว่าเดิม ดังก้องในอากาศจนพื้นสั่นเบาๆ เขากัดฟัน หยดน้ำตาไหลลงแก้ม ทั้งจากความเจ็บปวด และความหวาดกลัวที่เกินกว่าจะรับไหว แล้วอยู่ๆรอบตัวเขาก็มืดสนิท มืดมากกว่าเดิม มืดจนเขามองไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้วของตัวเอง เสียงลมหยุด เสียงดินหยุด แม้แต่เสียงหัวใจที่เต้นแรง ก็เหมือนถูกกดดับไปชั่วขณะ ความเงียบกวาดเข้ามา รวดเร็วเหมือนมีผ้ามืดปิดโลกทั้งใบ ในความมืดนั้น เขารู้สึกถึงบางสิ่งดันขึ้นจากกลางอก ดันแรง เหมือนพยายามฉีกตัวออกมา เขากรีดร้องอีกครั้ง ทั้งตัวนองตัวเหมือนถูกไฟลวก มือกำเสื้อจนเนื้อข้อนิ้วขาวซีด เงาดำก้าวชิดเข้ามา เงาแผ่ปกคลุมร่างของเขา เหมือนม่านมืดกำลังห่อหุ้มเขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง มันยกนิ้วขึ้นแตะกลางหน้าผากของเขา เบา แต่เย็นจนเหมือนสัมผัสจากหินหลุมศพ แล้วมันกระซิบว่า ถึงเวลาแล้วเจ้าอย่าขัดขืน ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากในอกของเขา เสียงแตกดังผ่า เหมือนเปลือกแข็งถูกฉีก เสียงนั้นทำให้เงาดำหยุดนิ่ง ขณะที่เขาหอบสะอื้นในความมืด บางสิ่งกำลังออกมาแล้วจริงๆ และเงาดำกำลังอ้าแขนรอรับมันด้วยความยินดีที่น่าสะพรึงที่สุดในโลกลมวูบหนึ่งพัดผ่านมาทำให้ความมืดรอบตัวสั่นไหว รอยแยกที่เหมือนจะเปิดกว้างเมื่อครู่ กลับค่อยๆหดตัวลง ช้าลง เหมือนมีใครกำลังปิดประตูที่ไม่ควรเปิดทิ้งไว้ เงาดำชะงัก นิ้วที่แตะกลางหน้าผากของเขาถอยกลับ ราวกับรู้ทันทีว่าแรงบางอย่างไม่ยอมให้มันเข้าใกล้อีกต่อไป กลางอกของเขา ความร้อนที่เคยแผดเผาเริ่มแผ่วลง ไม่ใช่เพราะสิ่งนั้นดับไป แต่เพราะมันกลับสงบลง เหมือนยอมถอยกลับเข้าไปสู่เงาหลืบที่มันพักพิงมาเนิ่นนาน เด็กน้อยหอบแรง แต่ลมหายใจเริ่มกลับมา เสียงหัวใจที่เคยเต้นรัวจนเหมือนจะขาดเป็นเสียง ค่อยๆกลับมาสม่ำเสมอ เงาดำจ้องเขา เงียบ นิ่ง แต่ครั้งนี้ไม่มีแรงกดดันเหมือนก่อน เหมือนมันเองก็ไม่อาจเข้าใกล้เขาได้อีก ลมพัดอีกครั้ง เบา แต่แรงพอให้ขอบเงาของมันกระเพื่อม เหมือนควันดำที่ถูกลมหยอกจนเสียรูป มันเอ่ยเสียงต่ำ ราบเรียบจนฟังไม่ออกว่าเต็มไปด้วยความโกรธหรือความผิดหวัง คืนนี้ไม่ใช่คืนของเรา เงาดำขยับถอย ทีละก้าว ทีละเงา เหมือนร่างของมันสลายไปพร้อมความมืดที่ถูกลมพัดล้าง เมื่อมันถอยจนเกือบหลุดจากขอบสายตา มันหยุดอีกครั้ง เอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังมองเด็กน้อยเป็นครั้งสุดท้าย แต่สักวันหนึ่งเจ้าจะมาหาเราเอง แล้วเงาดำก็สลายหายไป เสียงสุดท้ายของมันถูกพัดกระจายไปกับลม เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง เด็กน้อยทรุดตัวลง มือยังจับหน้าอกแน่น แต่ตอนนี้ไม่มีความร้อน ไม่มีแรงดัน มีเพียงหัวใจอ่อนล้าที่เต้นช้าๆใต้ฝ่ามือ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ท้องฟ้าที่ตอนแรกมืดสนิท เริ่มมีแสงจางๆฉายขึ้นจากเส้นขอบฟ้า แสงแรกของรุ่งเช้า อุ่น และค่อยๆผลักความมืดให้หายไปทีละน้อย เขาหลับตา ปล่อยให้แสงแรกแตะใบหน้า ลมหายใจเริ่มอุ่นขึ้น ครั้งแรกในค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของเขา แม้เขาจะไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในอกของตัวเอง ไม่รู้ว่าเงาดำต้องการอะไร ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งจะมาถึงเมื่อไร เขารู้เพียงอย่างเดียว ว่าความมืดที่เกือบกลืนเขาไปเมื่อคืนนี้ ยังไม่ชนะเขา และเขายังมีเช้าวันใหม่ให้ก้าวออกไป ด้วยหัวใจที่ยังเต้น แม้จะอ่อนล้า แต่ยังเต้นอยู่ เขาลุกขึ้น เช็ดน้ำตา และเดินไปสู่แสงเช้าด้วยก้าวแรก ก้าวเล็ก แต่มั่นคง เพราะนี่ไม่ใช่จุดจบของเขา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทาง ที่จะพาเขาเติบโตขึ้นจนโลกทั้งใบต้องตะลึงในวันหนึ่ง